ເອົາ.
ท่านหมอ บ่แม่นบ่ ท่านหมอลืมไว้
ບໍ່.
ท่านหมอว่ามีเนาะคนเอา
มี ปลาของปลาแล้วนี่
ปลาใน
เออ ปลาแล้วนี่
หน้าบ่อนอนนี่
เออ ปลาแล้วนี่
แล้วมีคนมาเล่นนำ
เออ ชอบมาหวาแล้วมา เราบ่มาเลย ต่อไปนี้ได้ บ่เห็นหน้าเลยต่อไปนี้ มานอนนำสองคืนแล้ววิจัดเลยต่อไปนี้
ท่านหมอมีว่ามีแล้วคนเอาเนาะ
มาหวาแล้วแหละเอา
แม่นผู้ใดกับผู้หนึ่ง
มาหวาแล้วบ่มีผู้อื่น
100% เลยบ่
ไปเบิ่งก็เห็นแล้วแหละตีน บ่เว้า อย่าให้มันเอาซะ
เราบ่มีบ่จังเนาะ
มันก็บ่มีแล้วมันจะเอา อย่าให้มัน เฮาก็บ่มี
อย่าท้อต่างให้เลย เฮาก็ได้ เฮาบ่
ให้เราเลยซะ บ่เว้า
บ่เว้ากับเรา
บ่เว้ากับเรา เราก็บ่มีแล้ว เราจะเอา ให้เราซะ เฮานี่แหละก็มันบ่มีอยู่แล้ว อยู่
นี่ล่ะเพิ่นเว้าว่าทุกข์เท่าใดหมู่แฮงเติม เนาะท่านหมอ ฮู้อยู่เฮาบ่มีก็ยังเอาเกิบเฮา เฮาก็ยังหมู่ซื้อมาให้คือกันนะ เจ้าบ่เครียดบ่
เอามาให้หมู่ก็เอาไปต่อ
เจ้าบ่เครียดบ่ล่ะ
ให้หมู่เอา จะได้ไปซะ ให้หมู่เอา
เจ้าบ่สนแล้ว คันสมมุติว่าเขามาส่งเด้
มาส่งก็เอา เฮาบ่มีหมู่ก็เอาไปต่อ ให้หมู่เอาซะ
ข้อยว่ามันต้องมีแนวใดแนวหนึ่ง มีแนวใดแนวหนึ่ง บ่ว่าอาจสิจ้องอยู่แล้วก็มี เนาะ จักมาหลิ้น มาหลิ้นแล้วมันเสียละ คันว่าบ่ได้เอาก็ให้ว่าว่าบ่ได้เอาเนาะ
บ่มาใกล้เลยนะ
ก็สิไปถามลาวอยู่บัดแล้ว ว่าถ้าเอาแท้บ่ ຄັນເອົາແທ້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ກໍຢ່າໃຫ້ລາວ
ກໍໃຫ້ລາວ
ໃຫ້ລາວເອົາ ແຕ່ວ່າຜູ້ອື່ນເອົາກໍສຸດແລ້ວແຕ່ ໃຫ້ໝູ່ເອົາໄປໂລດ.
ເກີບສ່ຳນັ້ນ.
ໝູ່ເອົາໄປ ໃຫ້ໝູ່ເອົາໄປ ບໍ່ໄດ້ວ່າໃຫ້ໂທດໝູ່ດອກ ຢ່າ ໝູ່ຮູ້ຢູ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີ ໝູ່ຍັງເອົາໄປ ໝູ່ເອົາຊະ. ວາສະໜາເຮົາພໍສ່ຳນີ້.
ວາສະໜາເຮົາພໍໄດ້ເສຍເກີບນີ້. ຄັນເກີບງາມກວ່າຫັ້ນແຮງເສຍດາຍແລ້ວເນາະ. ນີ້ກໍວ່າຍັງຄັກຢູ່ໄດ໋ ເພາະວ່າມັນຖືແລ້ວມັນຫຸ້ມຕີນ.
ຍັງບໍ່ທັນຖືຊ້ຳນະ ບໍ່ທັນຖືໄປໃສ.
ແພງໄວ້ບໍ່? ຍັງແພງໄວ້ຢູ່.
ເປັນແລ້ວ.
ແພງໄວ້ແລ້ວໝູ່ຄືເອົາຊັ້ນນະ. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນເວົ້າວ່າແພງເທົ່າໃດໝູ່ແຮ່ງເອົາ ໝູ່ຢຽບຢ່ຳເຮົາ. ແລ້ວບໍ່ມາຊ່ອຍຫຍັງເລີຍບໍ່ນະ? ໄປແລ້ວໄປເລີຍບໍ່?
ໄປເລີຍ ບໍ່ມາໃກ້ເລີຍ ກັບມານີ້. ວ່າປານນີ້ຍັງບໍ່ເຫັນ.
ຕັ້ງແຕ່ມື້ເອົາເກີບນະ.
ແລ້ວມື້ເກີບເພແລ້ວ
ລາວຢ້ານຈະຮ້າຍບໍ່ຈັກເນາະ.
ຈັກແຫຼະ ບໍ່ຢ້ານຮ້າຍກໍຢ້ານລາວຢ້ານເຫັນ ບໍ່ຢ້ານເວົ້າ ບໍ່
ແຕ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ເຄີຍຮ້າຍໃຜນະ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍໃຜ ບໍ່ໄດ້ຄຽດໃຜ ບໍ່ໄດ້ຊັງໃຜນະ ຜ່ານໄປກໍ ເຮົາກໍຢູ່ສົມເຮົາບໍ່ມີແລ້ວ.
ເຈົ້າຄືວ່າບໍ່ໄດ້ຄຽດໃຜຈັກເທື່ອເນາະ.
ໝູ່ເຮັດໄດ້ ໝູ່ເຮັດໄປ ໝູ່ທຳໄດ້ ໝູ່ທຳໄປ <coughs> ທຳໄປໂລດ ເຮັດໄປໂລດ.
ຄັນໝູ່ບໍ່ອີດູເຮົາເນາະ. ຖືກເມຍຫັກຫຼັງແລ້ວຍັງນ້ອງນຸ່ງຜູ້ວ່າມາຊ່ອຍຍັງຫັກຫຼັງ.
ຊ້ຳຕື່ມຊ້ຳໄປເລີຍ ປາດໂທ້.
ຊ້ຳເຕີມແລ້ວ ຄັນວ່າລັກຂອງກັນລະ. ຢາກໄດ້ກໍຂໍກັນເນາະ. ຊິໃຫ້ຢູ່ບໍ່ ຄັນລາວຂໍກັນ?
ໃຫ້ ໃຫ້ເອົາໄປໂລດ.
ບໍ່ຂີ້ຖີ່ເນາະເຈົ້າເນາະ. ມັນ ຄົນເຮົາຢູ່ນຳກັນນີ້ຂີ້ຖີ່ກັນບໍ່ໄດ້ ແມ່ນບໍ່?
ອໍ ຄົນຢູ່ລວມກັນ ເອົາ เอาแล้วว่า
แต่ว่าเจ้าอันนั้นอีหลีบ่เจ้ามั่นใจอีหลีบ่ว่าเขาเอาเฮาว่าไปทั่วที่บ่ได้ได้ท่านหมอ
แล้วจังบ่เห็นมันก็บ่ทันว่าบ้านเราของมันมาแล้วบ่เห็นว่า
เจ้าเห็นแล้วจักเทื่อแล้วจะเขาเรามานี่
บ่ทันเห็นมันจักเทื่อดอก บ่ทันว่าให้โทษว่ามันเอาแล้วของมันมานี่แหละ เกิดบ่เห็น
สงสัยความหมายเนาะ
สงสัยก็บ่ได้ให้ได้แคดมันดอกไปเอาก็เอา เอาไปโลด
เฮาบ่มี
มันตกสถานที่นี่แล้วแหละหมู่ยังเอาไปก็ให้หมู่เอาไปซะ
ถึงว่าเฮาสิบ่มีเฮาก็ใจเฮาบ่ได้แคบปานนั้นเนาะ
ให้หมู่เอาไปให้หมู่เฮ็ดไปให้หมู่ทำไป ให้หมู่สร้างไปโลด
ข้อยว่านะ เบิดสภาพคักแล้วกันเกิบกันก็ยังเอาเนาะ
หมดแล้ว
เราทุกข์กว่าเฮาบ่เนาะ
พ่อแม่ก็มีเฮือนก็มีดินก็มีแค่มันเอาว่า
พี่น้องก็มี คันเอาก็อยากให้มาส่งแล้ว
ไปเอา
เพิ่นซื้อมาให้เฮาเนาะเฮาก็บ่แม่นของเฮาเองหาเอง
เพิ่นซื้อมาให้ มาส่งให้แล้วเพิ่นว่าเว้าได้ว่าเฮาก็บ่มี <coughs> เดือนหนึ่งยังบ่ได้ได้เกิบบ่ได้
เพื่อสิหาได้เนาะ คนบ่รับจ้างทำเดี๋ยวนี้ กันคนจ้างคือจะเก่าเนาะเพราะว่าเนาะ แต่ข้าวประตูศูนย์อยู่คนรับจ้างหลายอยู่ ນອນໄປນີ້ຄູ່ມື້ ບໍ່ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສເລີຍບໍ່ກັບບ່າວບອດນະ? ບ່າວບອດມາກໍແມ່ນນອນ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສເລີຍ.
ນອນຢູ່ນີ້ນະ.
ນອນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປລັກໄປເລັມຂອງໃຜ. ຄັນໄປລັກ ບາງຄົນນະ ມີເຮືອນມີຊານ ມີອ້າຍມີນ້ອງຢູ່ ກໍຍັງໄປລັກເລັມຂອງຄົນກໍມີ. ຈະວ່າບໍ່ທ່ານໝໍ?
ນັ້ນນະ.
ຍາກ.
ນີ້ຈະໄປລັກອະໄລຂອງໃຜ.
ບໍ່ເຄີຍລັກຂອງໃຜບໍ່?
ແຕ່ເກີດມາແລ້ວ ບໍ່ລັກບໍ່ເອົາຂອງໃຜ. ຄັນຂ້ອຍກໍມີແລ້ວ ຄັນຂ້ອຍລັກຂ້ອຍເອົາ.
ຄັນຂີ້ລັກລະມີໂລດໄດ໋ເນາະ.
ນີ້ເຮົາສັດຊື່ ສັດຊື່ບໍລິສຸດ. ເຮົາບໍ່ໂລບໍ່ລານ ບໍ່ເອົາຂອງໃຜນະ ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີຫຍັງ ຈະທຸກຍາກກວ່າມື້ ບໍ່ໃຫ້ເອົາ ບໍ່ໃຫ້ຢາ ໄປໄດ້.
ກໍທຸກຍາກປາກໝອງແມ່ນບໍ່? ສູບແລ້ວບໍ່ຢາມື້ນີ້? ກິນຢາແລ້ວ?
ເຈັບຫົວ.
ເປັນເຈັບຫົວບໍ່? ປ່ວຍພ້ອມດຽວນີ້ເນາະ. ເກີບກໍຖືກລັກ ເຂົາກໍຊິໄລ່ໜີພ້ອມ ເຈັບຫົວກໍເຈັບບາດ. ສະແດງວ່າມີແຕ່ແນວມາລຸມມາຕຸ້ມຕອນນີ້ເນາະ.
ມີແຕ່ແນວມາເກັບມາໃສ່ຈຸແລ້ວກໍໂສນະ.
ເກັບມາໃສ່. ບໍ່ສະບາຍກະຕົນກະໂຕແທ້ເນາະ. ແບບນອນແບບແຕ່ລະມື້ນອນນຸ່ງເສື້ອຕົວນີ້ນອນແບບນີ້ບໍ່?
ອໍ ນຸ່ງເສື້ອລາຍນັ້ນສອນມັນໜາວ.
ມັນໜາວບໍ່ບາງມື້? ເອົ້າ ເສື້ອບໍ່ໄດ້ໃຊ້ນີ້.
ເສື້ອບັກ ອັນນັ້ນເສື້ອບັກຫວາແຫຼະນະ.
ລາວມາຫຍັງ?
ເອົາແລ້ວ ມື້ນັ້ນ ຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນເພິ່ນບໍ່ມາເອົາ.
ເຈົ້າໄດ້ນຸ່ງເສື້ອລາວບໍ່?
ບໍ່.
ແມ່ນລາວວ່າເຈົ້າເອົາເສື້ອລາວບໍ່ຈັກ?
ບໍ່.
บ่ได้เอาเนาะเสือเรา
มาแต่เมื่อนั้นน่ะป้าเลย
นุ่งเจ้าว่านุ่งบ่ได้เนาะมันน้อยเนาะ เสือเรานะ
บ่นุ่งนะเสื้อเขา
ข้อยเห็นหมอหนึ่งย่างไปย่างมามันย่างไปตามทางเลยนะคนบ่ค่อยปากดอกปากบ่ค่อยเป็นดอก หมอยังชื่อ
คนบ่เต็มจักแล้ว
คนในบ้านเจ้านี่นะย่างไปทางคนผีบ้าดอกเขาว่านะ
อืม อืม
หมอยังละ จะว่าบ่ คนเฮามันก็แบบนี้แหละ ไผมา บ่าวบอสบ่ เนาะ บ่าวบอสก็มาคู่มือบ่ล่ะก็ได้
อืม
แต่มานอนน้ำเจ้าบ่วานนี่
อืม
เออ สาวเอ็ดเนาะเพิ่นลาวบ่ลักเกิบเจ้า
เราบ่เอาดอก
ฮะ
เราบ่เอาดอก
ข้อยสงสัยว่าบ่าวบอสลักเกิบบ่าวบอส มาเคลียร์กับท่านหมอไว้เจ้านะ สงสัยว่าลักเกิบเดี๋ยวนี้
หนักหลักนะขนาดนี้
บ่ได้เกิบเบาลิชื่อมาให้ได้
เกิบไหม้นะบ่ได้นี่
เกิบแล้วเหียเสียเดี๋ยวนี้
เกิบไหม้เสียได้ท่านหมอ
อืม
เอ้าคอยละว่าเกิบเก่าได้
เกิบไม่ได้เสียนะ
อืม
อ่าสบายดีมาแต่เฮือน
มาแต่ใช้บ่บอส บ่บอสคือผู้ชื่อเสื้อให้อันท่านหมอแน่เห็นคนมาขายเสื้อ
ฮะ เป็นคนมาคาเชื่อในใช้นะ
นานแล้ว แล้วเมื่อแล้วบ่
ยังสิมี FC ฝากมาให้ท่านหมออยู่
เสื้อนะ
อ่ะ
ฝากเสื้อนะ
อ่ะ
อ๋อไปไหนท่านหมอดีใจบ่บัดนี่
เพิ่นอยู่เวียงจันทน์เพิ่นสิฝากมาให้
อืมดีใจอยู่
เออ
ดีใจอยู่มีอืม
ฝากใช้รถเมล์บ่
เออฝากใส่รถเมล์สุดกันหนาวเพิ่นวะ
อืม
เอ้าหาก็ได้ซ้ำนี่บ่ได้นี่
บ่แล้วเบาลีอันเปิดกล้องเปิดอันนั้นได้นี่พอมันค้างแล้วเบาลีกดออก
ฮะ
ท่านหมอนอนแบบนี้เลยบ่ลุกว่านำบ่ลีเลยดินี่ โอ้
นอนท่านี่เลยบ่ท่านหมอ บ่ลูกเว้านำกันแล้วบ่ได้นี่ ไผมาขายเสื้อ
จัก เบาลีบ่รู้คือกันถามหาเสื้อแขนสั้นบ่มีไว้ชื่อให้ท่านหมอ
ท่านหมออันไปเบิ่งแล้วบ่
นะบ่เราบ่ได้ไปเบิ่งเราอายหมู่คนมาหลายเนาะ
บ่ออกแล้วอายเขา ไผจะมาขายนี่แต่เสียงปาก
เจ้าบ่จักบ่
อืม
อายคนบ่คันสิไปเบิ่ง
เอาเด็กกับหัวได้หากับหัวเว้าพื้นเจ้าบ่จัก บ่แม่นดอกเนาะ
บ่แม่นเนาะเขาว่า
เออ
เขาบ่เห็นเขาบ่เว้าดอก
รอชิมกันอีกแล้ว ยังบ่แล้วว่าท่านหมอเดี๋ยวนี้ก็สงสัยว่าบ่บอสลักเกิบ
เว้าอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ท่านหมอ
บ่
ไปว่าข้อยเฮ็ดหยังเนี่ยนะ
บ่ว่าดอก
แม่นบ่ท่านหมอหรือบ่ได้สงสัยแล้วบ่
บ่สงสัยดอก
มื้อนี้บ่ได้ตอบจากคอมเมนต์บ่ได้ฮอดพันวิวซ้ำ คอมเมนต์นะ
ที่แท้อันท่านหมอนี่ เนาะวิวสูงเลยท่านหมอ จนคน FC สิฝากเสื้อมาให้บ่ได้นี่
บ่ฮอดเจ็ด
FC FC สิฝากเสื้อมาให้บ่
แม่น FC อยู่เวียงจันทน์
มีความหวังแล้วเด้ท่านหมอ เนาะ
อืม
ดีบ่ดีจนหอยคนมาหลักอีกนะฮะ
บ่รักดอก ป้าเนี่ยก็บ่เอาแล้ว สิรักษาไว้บาดนี้
โดนขโมยบุกตอนนี้
มาห้อยไว้นี่มาห้อยไว้นี่
บ่บอดเอ้ย
หยุดไว้นะสิเปิดคลิปนี่
เปิดรถนะ โอ้ย
อ่ะเปิดภาพขึ้นก็มาฮอดท่านหมออีกครั้งหนึ่งมาคือเห็นแผงยากองอยู่แบบนี้นี่
อย่าสูบพร้อมได้
ยาสูบพร้อมโคมพร้อมแว่นพร้อมเฮ็ดผู้บ่าวบ่นี่คือมีแว่นนะนี่
อ๋อจะโดนมันแว่น
เอาสำบายดีท่านหมอ
สวัสดี
ลูกนั่งเว้านำกันได้บ่นี่ ฮะ
ลุกบ่ได้ เบิดสภาพแฮง
เห็นว่าค่อยมาเยี่ยมมาเล่นน้ำกับบ่ยอมลูกเว้านำกันบ่ได้นี่
เราอย่าลุกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
หืม
เรานักแห้งละอาการละฮะ
ลูกเว้านำกันนะกว่า ท่านหมอ เจ้าเครียดข่อยบ่
สิเว้าอะไร
ฮะ
เบิ่งก่อนสิโทรหาเรากินฮอดว่าจ้อยได้ ว่าจ้อยเหรอวะ
บ่ เบิ่งอย่าพาบอกเลยสิถามแล้วตรงๆนี่ เป็นอะไร จังบ่ลุกเว้านำกันเลยนี่
จักสิเว้าอะไรได้
เอ้าก็
เอาไม่เว้า
ลุกนั่งเล่นน้ำกันละวะมาเล่นน้ำก็ได้
สิถามนี่เนาะ
อ่ะ นอนอยู่หั่นบ่เดี๋ยวนี้
FC
มี FC คอมเมนต์มาพังสิเล่าให้พังนี่ท่านหมอ
สิฝากเสื้อมาให้บ่
พังบ่
ฟัง
อยากพังอยู่เนาะ เพิ่นว่า ถ้าท่านหมอไปขุดกระปูได้ฮอดอันห้าโตนี่ เพิ่นโอนเงินให้ทันทีเพิ่นว่า เพิ่นรับซื้อโตละ
10,000บ่
แพงกว่านั้น รับซื้อโตละ5 เหรียญ
แต่ท่านหมอไปคุดเลยได้ท่านหมอเอ้ย
โตละแสนแล้วเนาะ
อายคนบ่
อายคนแล้ว
<laughs> ฮะ
บ่แล้วเจ้าเก่าก็
เสียมก็บ่มี
ต้องให้ท่ายให้เห็นคุดพร้อมนะเพิ่นว่า จกออกมาพร้อม
มื้อนี้เจ้าสิพาเราไปคุดบ่
สิไปบ่ท่านหมอ
ลอยไปนะท่านหมอไปทั้งห้องเลย
หรืออายคนบ่
อายคนไปบ่ได้แล้ว
<laughs>
เสียมก็บ่มีไปทางไหนเนาะ
ยืมเอาเสียมเอ้ยตัวเอง เนาะ
<laughs>
<laughs> ยืมเอาเสียมเอ้ยตัวเองเจ้าบ่ยืมบ่ เป็นหยังคือมีแผงยากองอยู่ซะนี่
บ่สำบาย
ได้ ไผซื้อมาให้ยานี่
ภาคไปของเขา
ไผ
เอาภาคเข้าไปละภาค
เจ้าบ่สำบายบ่จังบ่ลูกเว้านำกันเด้อนี่ พิลึกอีหลีนี่เนาะ
นี่ก็ฮ้อนบ่สำบาย
ไปบ่ท่านหมอไปขุดกระปู
นี่นะกระปูไปนี่เจ้าจะคุดบ่ไปนี่เห็นมั้ยเดี๋ยวมา แบบนี้เจ้าจะคุดอยู่บ่ เฮ้ย
ເປັນເງິນບໍ່ໄດ້ທ່ານໝໍນີ້ເນາະ.
ເອີ
ຢາກຂຸດ ໂລດ
บ่สำบายนะ
อยากไหว <laughs> ก็แม่นเบาลิบ่ย่านเขานั่นเบาลิสิอ้างอยู่ดอก
บ่สำบายแน่ก่อนเจ็บปวดนะ
บ่บดก็จะขุดกระปูแบบนี้
บ่ท่านหมอ
อ๋อ
ไปว่ามันนี่สิพาไปขุดให้ FC เบิ่ง พอได้มาขาย ถ้าได้30โตเจ้าได้เท่าไหร่หา300,000เนาะ
ไปแล้ว
ปากตัวละ5 เหรียญ
เท่าไหร่ซะ
ไป
3 5 15 150
บ่สำบายนะ
ฮะ
3 ล้าน
<laughs> ไปบ่ท่านหมอ เป็นอะไร
บ่สำบายแน่ ไปบ่ได้
อ้าว
ต้องกินยานะ
กินจะเกลือแล้วยา
เท่านั้นแล้ว
ลงวัดแล้วมันนี่
ลงแล้ว
ลงมาละ กินกับหยังอะน่ะ
มีไหมได้เลยคนมาพรให้เพิ่งวันนี้
เพราะท่านหมอ กินกับหยังลงวัดมานี่ แกงหวายบ่
ส้มผัก ส้มผัก
ไปกินกับสมพัก เจ้าเห็นได้จึงลงให้คนบ่เห็นหรือกล้าเขาขึ้นมาบ่
เขาขึ้นแล้วก็เขาแนมเบิ่งเขาบ่เห็นคนเขาก็เขา กินแล้วเขาไปแล้ว
กล้าว่าบ่เห็นคนแล้วมันลอยไปรถ
ลอยไปแล้วละอายคน มื้อนี้เพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นไปเมืองเพิ่นจะพอ
มาเบิ่งอยู่บ่ลิ
เบิ่งเห็นยังอะน่ะ อยากเบิ่งกระปูติ จากร้อยตัวนี้เจ้าสิซื้อน่ะ
ท่านหมอ
ท่านหมอเช่าแห้งเช่าย้อนแบบว่าเกิบอยู่ดีๆคนมาลักเอา
คนหลักมือไหนท่านหมอ
โอ้ยจะโดนแล้ว
เราลิหากระหู้ได้นี่
หลักของท่านหมอเฮ็ดหยังอะนี่
มีแต่ผู้เอา มีแต่ผู้อยากได้นำเฮาเป็นคนบ่มีหมู่แฮงเอาแฮงแกล้งแฮงเฮ็ดแฮงทำ มีแต่ได้เก็บมาใส่
เนาะ สร้างเฮ็ดแท้เนาะท่านหมอ เขา
ที่เว้าลิหัวบ่ได้แม่นได้ว่าหัวควันท่านหมอหัวแบบว่า
โอ้เก็บไข่นำ
หัวแบบว่ามันเช่าเกินแล้วจนบ่จักได้เฮ็ดเนาะท่านหมอเนาะ
บ่จักได้เฮ็ด
มันมีความเช่าเด้ เลยหัว นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะท่านหมอก็ได้
บ่คืนบ่บ้านนำหมู่แล้ว
เจ้า
บุญวันเสาร์นี่ได้เขาเว้านะเจ้าสิเฮ็ดอะไรกับบุญนะ
ได้อยู่นี่แหละอัดอยู่นี่แหละ
อาดประตูเจ็บๆบ่ อาดเจ็บๆ
อยู่นี่
อยู่นี่แหละ
ไปท่านหมอไป ไปขุดกระปูเดี๋ยวนี้ข้อยสิพาไปไป
บ่ได้ไปนำนี่เนาะ
อ่ะ
ไปแล้วบ่สำบาย
ขุดแล้วเพิ่นสิให้โตละ5 เหรียญ
อ๋อแต่จ้างเบาลิเนี่ยว่า จ้างเบาลิแน่
อันเห็นได้ฮอด30โตแล้วโอนทันทีเพิ่นว่านะ
30 ตัว
นะ
150
ออกพุ่นแล้ว เจ้าไปบ่ท่านหมอ
อ๋อ
คืออายคนบ่
อายคนก็บ่สำบายแน่มื้อนี้
อายคน